กราบสวัสดีท่านผู้ชมคนดูที่น่ารักของพี่บังกันด้วยนะครับผมเออวันนี้พี่บังก็จะพามาเล่นเกมสาวถ้ำนะอ่า วันนี้พี่บังมีสูตรมาแจกอีกแล้วครับผม วันนี้พี่บังจะให้ทุกคนนะฮะ ล้างหน้าไปก่อนนะฮะเบ็ดเก้าบาทนะฮะสิบหมุนครับผมเออเรามาดูเทคนิคนี้นะของพี่บังนะฮะเออ ว่าวันนี้เป็นยังไงครับผมเออใครดู อี พี ที่แล้วมั้งฮะเออช่วยบอกพี่บังหน่อยฮะว่าเป็นยังไงครับผมเออ ฝากกดติดตามช่องพี่บังก่อนนะฮะ เออหลายปุยฮะ เออเทคนิคนี้นะฮะ วันนี้พี่บังมาใช้สูตรของสาวถ้ำนะคือ เบ็ดเก้าบาทฮะเปิด auto ไปก่อนนะสิบหมุนแล้วเรากดเองห้าทีครับหนึ่งฮะสองฮะเออ สามฮะสี่ฮะห้าครับผมอ่ะแล้วทีนี้นะ ซื้อ feature เลยฮะอ่า มาดูสูตรของพี่บังนะฮะทุกคนจับปุยฮะ โอ้โห scatter เข้าดีคู่ด้วยฮะอย่างนี้ ไปฮะ เรามาดูนะฮะทุกคน โอ้โหมาฮะแล้วไปต่อที่ฮะน้ำม่วงมาบางอย่างน้ำม่วงนะทุกคน หลายปุยฮะ โอ้โหดอกนี้หกสิบบาทแล้วเราไปต่อไหมฮะเจดอกนี้ฮะทุกคน มา โอเคอย่างนี้ฮะ สวยงามผมเจมาไว้ต่อไหมสวยงามครับผม ไปต่อฮะน้ำม่วงฮะร้อยยี่สิบแปดบาทครับผม เออ มาดูสูตรของพี่บังนะฮะทุกคนเออ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะไปกันต่อฮะ ไปฮะ เหลือหกหมุนนะผม บับเข้าไปเด ไปต่อฮะ เจตรงเนี้ยเราไปต่อที่ฮะโอ้โหหน้าเขียวๆฮะทุกคน เออเอาเรื่องฮะ สี่ร้อยสามสิบบาทนะเออเป็นไงฮะเทคนิคของพี่บังทุกคนเออ เป็นยังไงฮะเออไปต่อฮะ โอ้โหหน้ามั่วมา เจ็ดเป็ดมาฟรีในฟรีไหม ไม่ฟรีในฟรีนะ ถ้าลงฟรีในฟรีมันนี่รู้เรื่องฮะบอกเลยฮะวันนี้ เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทนะเราไปต่อฮะทุกคน ไปฮะสองหมุนนะผม มาฮะ โอ้โห เออ แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะ เออ สำหรับคลิปนี้พี่บังก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องไปก่อนนะฮะ เอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะ วันนี้พี่บังมาแจกเทคนิคพอนะครับผม สวัสดีครับ